อันนี้มาจะเอาช็อกโกแลตให้ นี่ <coughs> ช็อกโกแลตจากอาจารย์ท่านนำมาจากต่างประเทศเลยนะ ลองกินดูก่อนนะ ลองกินดูก่อน แกะกินตรงนี้เลย <coughs> อืม
อันนี้ผมชอบเลยครับ
เอาชอบเลยเหรอ นั่งก็นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งตรงนี้ <laughs> ไหนลองกินดูสิ
อันนี้ผมชอบเลยครับ
ไหนเอาไหนอืม อื้อหือ มันแข็งหรือเปล่า
มันแข็งครับ
มันอยู่ในตู้เย็นไง ถ้าข้างนอกมันจะละลายไง อืม
มันอยู่ข้างนอกมันจะละลายเละ
ใช่ ถ้าวางไว้ข้างนอกมันแดดร้อน เมื่อวานอาจารย์มาวางไว้ข้างนอก มันแดดแล้วมันเกือบจะละลาย มันแข็งมันก็นุ่มๆนิดนึง มันมีสอดไส้เป็น เป็นเหมือนนมด้วยลูก อร่อยไหม
อร่อยครับ
เออ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ไปอีกอันหนึ่งนะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ก็
มัน
ใช่ ไปแบ่งคนอื่นกินด้วย เพราะมันจะอ้วน กินบ่อยๆไม่ได้ เป็นเด็กไม่เป็นไรหรอก กินเยอะๆไม่เป็นไร อืม
อันนี้มันสมัยเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ มันเป็นขนมช็อกโกแลตเด็ก เป็นไม่ใช่ช็อกโกแลตบ้านเรานะลูก เป็นช็อกโกแลตต่างประเทศเขาก็ต้องทำดีนะของนอกอะ
อันนี้แพงใช่ไหมครับ
แพงสิ ต้องแพงแน่นอนเลย เนี่ยอาจารย์เขาซื้อมาฝากอาจารย์วุฒิไกรก็ชิมดูแล้วมันเป็นเหลวๆ แต่นี่มันแข็งๆนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไร
ครับ
อืม แล้วให้ไปพกใส่ในถุงอังสาอันนึง
ครับ
อืม แล้วก็จะได้เดินเล่น แดดแดดร้อนๆจะไปตากแดดมากเดี๋ยวป่วยนะ โอเคไหม
โอเคครับ
อืม